สวัสดีครับผมก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาจัดให้ครับเป็นล้อแท้แล้วก็ยางดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาโคตรถูกแต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าท่านจะได้เห็นสินค้าแล้วก็ราคาที่ผมเสนอไปเดี๋ยวตามมาชมเลยครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชุดประมาณ10 ชุดเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นเลนโซ่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ชุดแรกเลยครับโอ้โหนะล้อเลนโซ่ครับขอบ20นะครับคู่ยางโตโยเจแปนนะครับโตโยดอก RT นะครับดอกโอ้โหดอกสายลุยเลยนะครับเนาะก็ชุดนี้ถ้าล้อเบิกใหม่ 35,000 ยางอีก 30,000 ชุดนี้ 65,000 ครับโอ้โห 65,000 แต่วันนี้นะครับเอาไปถูกๆเพียงนะครับลดไปเลย 10,000 บาทนะครับก็เหลือเพียง 55,000 นะครับชุดนี้ 55,000 ส่วนชุดนี้ครับเป็นล้อมือ2นะครับเป็น Emotion R ครับขอบ 20 เหมือนกันครับนะคู่ยาง Nitto Japan เลย 25 50 20 ยางปี 21 ครับสวยๆเลยนะครับนี่4เส้นแบบนี้เอาไปเพียง 12,000 บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวมาดูชุดนี้ครับเป็นล้อใหม่นะครับ RTM นะครับตัวนี้ Lenso RTM นะครับขอบ 20 ล้อใหม่ติดยางเปอร์เซ็นต์ให้นะครับยางก็ปี 21 นะครับนะยางปี 21 ก็ฝากไว้ด้วยครับล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อเปล่าๆเลย30,000 กว่านะแต่วันนี้ผมขายให้ถูกๆเลยนะลดราคาจัดไปเลยครับนะ ล้อพร้อมยางเนี่ยนะเอาไปเลย 20,000 บาท โคตรถูกอ่ะนะซื้อแค่ล้อก็คุ้มแล้วนะ 20,000 บาทเท่านั้นฝากไว้ด้วยครับมี turn ราคาลงอีกนะอันนี้คือขอบ 20 นะมาเดี๋ยวจัดมาอีกครับนี่ RTI ครับเลนโซ่ครับนี่ตระกูลเลนโซ่ทั้งหมดเลยคู่ยางใหม่เอ้ยยางใหม่ด้วยว่ะชุดนี้นะล้อใหม่ยางใหม่นะล้อเป็นเลนโซ่ยางเป็นดีสโตน265 50 R 20ยางปีอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวปี 25 ด้วยครับนะยางปี 25 ครับล้อไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับล้อใหม่ยางใหม่ชุดนี้ถ้าเบิกใหม่นะล้อ 35,000 ยางอีก 15,000 15,000 ก็อยู่ประมาณ 50,000 นะแต่วันนี้เอาไป เราไม่ขายนะเราลดไปทันที 20,000 บาทโอ้โหนะ เอาไม่ใช่ 20,000 25,000 30,000 40,000 50,000 นะถ้าเบิกใหม่นะชุดนี้มีเกือบ 50,000 แน่นอนแต่วันนี้ 50,000 ตัดไปเอาไปเพียง 30,000 บาทเท่านั้น 30,000 บาทล้อใหม่ยางใหม่พร้อมประกันให้ครับนี่ถัดมาเป็นล้อเลนโซ่เหมือนกันครับขอบ 20 ครับ6รู139.7 นะครับ เลนโซ่ อันนี้ RTH นะRTH นะครับคู่ยางดีสโตนสตอมนะครับยางปี 25 นะฮะ265 50 20 ปี 5 ฝากไว้ด้วยครับชุดนี้ก็เอาไปเพียง 30,000 บาทเท่านั้นโอ้โห 50,000 ไม่ขายเอาไป 30,000 โอ้โหโคตรถูกนะมี turn ราคาลงอีกนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเลนโซ่เหมือนกันนะครับนี่ เลนโซ่ RTK นะครับตัวนี้เป็น RTK นะครับขอบ 20 นะครับ6รูนะครับตรงรุ่นเลยนะครับพวกตัวสูงใส่ได้หมดเลย6รูนะครับก็คู่ยางใหม่ดีสโตนสตอมแก้มดำครับ265 50 R 20 เหมือนกันครับชุดนี้ก็ 30,000 บาทเท่านั้นก็โอ้โหฝากไว้ด้วยครับนะ 50,000 ไม่ขาย 30,000 เท่านั้นนะ จัดต่อสำหรับคนที่ชอบนะครับ RT อันนี้ RTM นะครับก็คู่ยางดีสโตนสตอมตัวนี้จะเป็นแก้มขาวถ้าเกิดว่าไม่ชอบแก้มดำแบบนี้นะครับเอาแก้มขาวไปแต่ตอนนี้จะติดเป็นปี 24 นะครับนะก็จริงๆยางแก้มขาวมันจะแพงกว่าแต่ว่าเราไปให้ราคาเท่ากันเลยพร้อมประกันเหมือนเดิมครับเป็นยางใหม่แต่ว่าค้างปี 24 นะครับแต่ว่าไปปลายปีแล้วนะสัปดาห์ที่40กว่านะครับก็พอๆกับสัปดาห์ต้นปีของปี 20ของขอบ 20 ปี 25 นี่แหละนะสัปดาห์ใกล้เคียงกันนะแค่ข้ามสัปดาห์แค่นั้นเองก็ชุดนี้ 30,000 บาทเหมือนกันครับฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งโอ้โหโคตรถูกนะเดี๋ยวมาดูนี่ถ้าเกิดใครเบื่อแบบสายซิ่งนะอยากเข้าป่าสายลุยช่วงนี้สายแคมปอกแคมปิ้งมาแรงครับนี่จัดให้เลยเซตนี้ครับนี่ล้อตระกูลไจเกอร์ไดนานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับนะเป็นเลนโซ่ทั้งคู่นะครับอันนี้เป็นหยดน้ำขอบ 18 โคตรหายากบอกเลยชุดนี้นะล้อเปล่าๆเนี่ยขอบ 20ไม่ใช่ขอบ 20 ขอบ 18 นะวันนี้พูดผิดเยอะไป <laughs> นะขอบ 18 ล้อเปล่าๆเนี่ย 26,000 นะแล้วก็ยางอีกประมาณ 26,000 โอ้ ชุดนี้มี 50,000 กว่านะครับ 55,000 กับเกือบประมาณนี้ 54,000 55,000 เนี่ยมีแน่นอนนะก็ไม่เป็นไรราคานั้นราคาขายไม่เป็นไรแต่ว่าเราจัดให้ราคาพิเศษนะลดลงกว่าราคาขายอีกครับนะเอาไปเพียงชุดละ 45,000 บาทนะล้อใหม่ยางใหม่มีเทิร์นราคาลงอีกอย่าเพิ่งบอกว่าแพงนะครับสินค้าโคตรดีครับล้อเลนโซ่คู่ยางโตโย่ครับ265 60 R18 ยางปี 24 นะครับไม่ได้ตกปีครั้งปีแต่อย่างใดครับบอกเลยนะครับโคตรถูกนะครับชุดนี้นะโคตรถูกครับ 45,000 เท่านั้นครับฝากไว้ด้วยครับดอกเหลือๆนะครับใช้ยาวๆเลยครับฝากไว้ด้วยครับกล้องล้อซิ่งเรียมาดูล้อมือสองด้านหน้าหน่อยนะ แถมให้หน่อยนึงนะแถมหน่อยล้อมือสองครับอันนี้ล้อใหม่นะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ชุดนี้ 12,000 บาทชุดนี้ N5 RS 7,900 นะก็ชุดนี้เลโซ RTK เหมือนกันครับคู่ยางปี 22 ชุดนี้ 12,000 บาทครับฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งบุรีครับเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันมีเทิร์นราคาลงอีกฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ